สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมรณฤทธิ์ชีวิตง่ายๆนะครับ จะมาเล่าประสบการณ์อะไรแบบ ประสบการณ์ขำๆนะครับ เรื่องที่เหลือเชื่อครับ สำหรับ การปลูกทุเรียนของผมนะครับ ผม จะเล่าให้ฟังแบบสั้นๆนะครับ ได้ใจความนะครับ ตอนแรกนะครับบริเวณหลุมตรงนี้นะครับ จะเป็นดินที่ เป็นดินแน่นนะครับ ขุด ไม่ค่อยลงนะครับ ผมก็ใช้วิธีการปลูก หลากหลายวิธีนะครับ จนกระทั่งผมยอมแพ้ไปสักพักนะครับ ผมก็ ตัดโค่นไม้นะครับโค่นไม้กฐินเทพาตรงนี้นะครับ แล้ว ก็โค่นลงมาทางหลุมทุเรียนต้นนี้นะครับ แล้วก็ ตัดไม้ตัดแล้วก็ มีทั้งกิ่งทั้งก้านทั้งใบก็ ผมก็เอา มากองไว้ที่หลุมตรงนี้นะครับ กองไว้ ก็นานหลายเดือนนะครับ จนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ยังมี เศษไม้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ เศษไม้ที่ยังเหลืออยู่ ที่ผมเอาออกไปบ้างแล้วนะครับ นี่นะครับ มาดูชัดๆครับ นี่นะครับ เศษไม้ครับ เศษไม้ที่กำลังจะผุแล้วนะครับ นี่ด้วยครับ แล้วก็อีกหลายๆท่อนนะครับ ที่อยู่ ในดินนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็นำต้นทุเรียนมาปลูกนะครับ ก็ขึ้นเฉยนะครับ เจริญงอกงาม สวยงามนะครับ เป็นทุเรียนพื้นบ้านนะครับ ดูนะครับ มาปลูกไว้ สวยงามครับ เพื่อนๆคิดเหมือนผมไหมครับ ผมคิดว่า เศษไม้ที่ผม เอามากองทิ้งไว้นะครับ มันเป็น สิ่งของที่สามารถล่อปลวก ให้ขึ้นมาได้นะครับ ปลวกที่อยู่ใต้ดินหรือว่าอยู่บริเวณรอบขอบแถวๆนี้นะครับ ก็ทำให้ ปลวก ขึ้นมากิน ไม้นะครับ มาขึ้นมากินไม้ที่กองไว้นะครับ ทำให้ดินร่วนซุยนะครับ ดินเป็นช่องเป็นโพรงเป็น เขาเรียกเป็นอะไรนะครับ เป็น เป็นรูนะครับดินมีความพรุนนะครับ ทำให้ ออกซิเจนไนโตรเจนเข้าไปอยู่นะครับ ไนโตรเจนเข้าไปตรึงอยู่ได้นะครับ ทำให้ในดิน มีความร่วนซุยนะครับ รากต้นไม้ก็สามารถชอนชัยไปได้ในที่ต่างๆนะครับ ทำให้ดินตรงนี้ ดีขึ้นมาโดยปริยายนะครับโดยที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ นี่นะครับความลับของธรรมชาตินะครับ จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ประสบการณ์แปลกๆนะครับ โอ้นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เชื้อไตรโคเดอร์มาครับ เชื้อไตรโคเดอร์มายังเดินดีอยู่นะครับนี่นะครับ ขนาดแดดออกนะครับผมใช้ไตรโคเดอร์มาตลอดนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับนั่นนะครับ ยักษ์เขียวครับนี่นี่ นี่นี่นี่ครับ ยักษ์เขียวครับ ก็นี้ไม่มีอะไรมากนะครับสวัสดีครับ
This could be good for me. Lately I was feeling.